Creeper. Oh man. So we back in the mine, got our pickaxe swinging from side to side, side, side to side. This task a grueling one, hope to find some diamonds tonight, night, night, diamonds tonight. Heads up, you hear a sound, turn around and look up. Total shock fills your body. Oh no, it's you again. I can never forget those eyes, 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 eyes. 'Cause baby tonight, the creeper's trying to steal all our stuff again. 'Cause baby tonight, you grab your pick, shovel, and bolt again.
Yes ขอสวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับผมอ้าวนี่ก็มาอยู่กับรายการ GsG-speedGAME นะครับ อ่าอันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีเปิดเซิร์ฟ Minecraft เวอร์ชันเอ่อไอที่ผมจะมาสอนนี่เป็นเวอร์ชันหนึ่งจุดห้าจุดสอง นะครับผม แต่ผมจะสอนเอ่อทุกๆเวอร์ชันเลยนะคำคล้ายๆกันเลยนะครับผม อ่า เออตอนนี้เวอร์ชันหนึ่งจุดเอออะไรวะหนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดหกจุดหนึ่ง มาฮะออกมาแล้วมั้งอาจะออกมาแล้วนะครับผมแป๊บนึงนะฮะ เดี๋ยวดูสักแป๊บหนึ่ง อ่า เออ หนึ่งจุดหกจุดหนึ่ง นะครับ ออกมาแล้ว อ่า อย่างแรกนะครับ ให้ให้ เอ่อ คุณเข้าไปใน Google ไม่ เอ่อ Google ไหนก็ได้นะครับ Google Home Google Chrome อะไรอะ ใช้เถอะ เอามา นะฮะ พิมพ์ไปว่า Minecraft นะครับ อ่า นี่นะฮะ แล้วกดตัวแรกเลยนะฮะ ตัวแรกที่มันมีให้นะฮะ ผมกดเข้าไปเลยนะครับ อ่า yes อ๋อ ผมมันเป็นอย่างนี้นะฮะ มันเป็นแค่เน็ตนี้เน็ตหนึ่งนะ เน็ตเดียวนะ ที่มันไม่ขึ้นอย่างเงี้ย ก็กดเอานะ อ่า เสร็จแล้วกดเข้าไปเลย เออ อ้าวเวน ตัวล่าง ตัวล่าง ขออภัยนะ นี่ฮะ ใครที่ เอ่อ จะเปิดเซิร์ฟหนึ่งจุดหนึ่งจุดหกจุดหนึ่งนะ ให้โหลดตัวนี้มาเลย นี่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  โหลดมาปั๊บเนี่ย โหลดมาเลยนะฮะ อ่า โหลดมาเลย โหลดมาเสร็จ ไอ้อะไร อ่า โหลดมาเสร็จนะครับ มันก็จะขึ้นให้อย่างนี้เหมือนกัน อ่า ไม่แตกต่างอะไรกันหรอกนะครับ ไม่แตกต่างอะไรกันเลยนะฮะ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดหนึ่ง กับ หนึ่งจุดหกจุด อ่า ทุกเวอร์ชัน อ่ะ อธิบายเลยฮะ ทุกเวอร์ชันนะ มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยแหละ อ่า แค่แค่ว่ามันคนละเวอร์ชัน เข้าเล่นกันไม่ได้กันนั้นนะฮะ อ่า ให้สร้างไฟล์ไฟล์หนึ่งแล้วกันนะฮะ อ่า พิมพ์ว่าอะไรก็ได้นะ ของผม Minecraft แล้วกัน อ่า จุดหนึ่งจุดห้าจุดสอง อ่าไอ้เหี้ยมันไม่น่าจะมี <laughs> นี่นะฮะ เอ้า <laughs> ไม่มีจุดอีก อ่า อะไร อะไรผิดไหม อืม นะฮะ ลากเข้าไปฮะ นี่ เสร็จแล้วให้รันมันขึ้นมา นี่นะฮะ แล้วทุกคนที่เปิดเซิร์ฟนะ ต้องไปโหลดฮามาชิมาก่อน นี่คือฮามาชินะครับ เป็นตัวที่เปิดเซิร์ฟ หรือว่าเป็นตัวที่ เออเอาไว้เล่นกับเพื่อนนะฮะผม อ่าคนที่ยังไม่รู้ก็ อ่า เดี๋ยวก็บอกก็ได้นะ คนที่ยังไม่มีฮะ อ่ะ ถ้าไม่มีฮามาชิเตือนไว้ก่อนนะฮะ มันจะเล่นไม่ได้นะครับ อ่า อันนี้ปิดไปเลย อันนี้มา อ่ะ ให้พิมพ์ว่าฮามาชิฮะ นี่ฮะ เอาเข้าเข้าตัวแรกเลยนะครับ เข้าไปโหลดนะฮะ ทำการโหลดฮามาชิเข้ามานะครับ อ่า ผมอยากจะฝากบอกไว้แค่นี้นะฮะผม ไอเวอร์ชั่น เอ่อ เวอร์ชัน Minecraft หนึ่งจุด เอ่อ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดหกจุด หนึ่งนะ โอ้ยเพี้ยน อ่าน ใช่เอา หนึ่งจุดหกจุดหนึ่ง ถ้าเวอร์ชัน ถ้าคุณโหลดไม่ทันเวอร์ชันนั้นนะฮะ มันจะเปลี่ยนอัปเดตเป็นเซิร์ฟเวอร์อื่นไปเรื่อยๆนะครับผม อ่า สมมติ เออเนี่ยนะ สมมติอันนี้มัน ที่จริงมันมีอยู่ เออ เดี๋ยวอธิบาย แป๊บนึงนะฮะ อธิบายแป๊บนึง เอาอะไรเนี่ย <coughs> นี่นะ ที่จริงนะครับผม ตรงเนี้ย มันยังไม่มีเวอร์ชั่นอะไรเข้ามาแทรกแซงเลยนะครับ มันเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดห้าจุดสอง เด๊ะๆเลยนะครับผม อ่า ใครที่มีเวอร์ชันอื่นนะเช่น เอาตัวอย่างนะ หนึ่งจุดสองจุดห้า นะฮะ ผมคุณก็ต้องไป search อะไรนะนะครับ เซิร์ฟเวอร์ หนึ่งจุดสองจุดห้า นะ อันนี้เป็น มันจะเป็นทุกเวอร์ชันนะ ใครที่โหลดไม่ทัน หรือว่าจะเล่นเวอร์ชันนี้แล้วโหลดไม่ทันนะ เป็นเวอร์ชันอื่นไปก่อนนะ ก็ไปพิมพ์หาใน Google นะฮะ Minecraft Server หนึ่งจุดอะไรเงี้ย ที่ผม เอ่อ ยกตัวอย่างไปนะครับ อ่า มันจะเปลี่ยน ถ้า เอ่อ Minecraft เปลี่ยนเวอร์ชันเมื่อไหร่ เออ ไอ้นี่มันก็จะเปลี่ยนตามไปนะครับ Minecraft Server เนี่ยนะ อ่า มันก็ทำเหมือนกันนะฮะ แต่ว่าแค่ Minecraft Server ต้องเป็นเวอร์ชันของมันนะครับ แต่ทำเหมือนกันหมดทุกอย่างเลยนะครับ อ่า ก็บอกแค่นี้นะฮะ คงจะเข้าใจนะครับ แล้วเข้าใจก็เขียนมาได้นะ เดี๋ยวอธิบายทีหลังนะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปใหม่อีกรอบนึงนะ เนี่ยเป็นอย่างนี้อีกอะ อ่า นี่นะครับ ให้กดเข้าตรงนี้เลยฮะ นี่ เสร็จแล้วก็ยังไงวะ ไม่ไม่ได้โหลดนาน งง อันนี้ฮะ มันจะเด้งขึ้นมานะฮะ อ่า ถูกต้องแล้วนะที่ผมบอกว่าคนที่ เออยังไม่ได้ก็รอสักพักนึงนะ ถ้าไม่เด้งก็เออไปดูคลิปอื่นนะกันนะ ที่สอนโหลดฮามาชินะ ผมก็ ไม่ได้โหลดนานนะ อ่า ผมมันเด้งขึ้นมาให้แล้วฮะ ก็กดโหลดมาเลยฮะ อ่า แล้วก็มาติดตั้งฮามาชินะฮะ มันจะเป็นตัวอย่างนี้ อย่างนี้ จะหาเจอเปล่าไม่รู้ อืม เอ๊ะอ้าว ไม่ใช่ เวรกรรม อืม อยู่ไหนวะ อืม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 หาไม่เจอ เออ ไม่เจอแหละ เก็บไปไหนของกูเนี่ย ช่างมันนะฮะ มันมาก็ติดตั้งไปเถอะนะ แล้วก็ค่อยไปดูคลิปที่หลังนะว่าติดตั้งฮามาชิยังไง ถ้าเกิดคนที่ติดตั้งไม่เป็นนะ อ่า ผมเชื่อว่าทุกคนติดตั้งเป็นนะ อ่า ถ้าเซิร์ฟ run อย่างนี้แล้วนะฮะ ครบอย่างนี้แล้วนะฮะ มันหยุดอย่างนี้แล้วนะฮะ เนี่ยมันจะเขียนข้างล่างอย่างนี้นะ อ่า ให้กดกากบาทอ๋อเออกด เอ้ย กดอันผิด กดกากบาทออกไปนะฮะ อันนั้น อ๋อ อยู่นี่ อ่า แล้วเปิด อันอะไร เอ่อ Notepad ขึ้นมานะ มันก็ อ่า ลากไอตัวนี้นะ ไอคนที่มี เอ่อ เป็นรูปสมุดสีไฟแล้วก็กดดับเบิลคลิกขึ้นมาได้เลยนะ คนที่ไม่มีก็ลากฮะ ลากมันเข้ามา อ่ะแล้วก็มาถึงขั้นตอนการตั้งค่าอะไรนิดหน่อยๆนะฮะ อันนี้ปรับนะฮะ ว่าจะให้คนเข้ามาเล่นได้กี่คนนะ ผมปรับเป็นห้าคนแล้วกันนะครับ เออ เซิร์ฟจะได้ไม่ lag มากนะ เออ อันนี้เป็น True พี วี พี นะ เออ พี วี พี สามารถตีกันได้ไหมนะฮะ ถ้าเกิดตีกันได้ก็อย่างนี้นะ ถ้าเกิดตีกันไม่ได้ก็ปรับเป็น false นะ F A L S E false นะฮะ อันนี้ online mode นะฮะ ถ้าเกิดเป็น true มันจะเล่นได้แต่ ไอ ดี แท้เท่านั้นนะ ปรับเป็น false เหมือนกันครับ ปรับเป็น false เลยนะ อ่า แค่นี้แหละครับ อ่า ตรงอื่นผมก็ไม่รู้อะไรมากมายนะ อ่า อันนี้นะ เป็นใส่ฮามาชิ เอ่อ ไอ พี ฮามาชิเข้าไปเลยนะครับ ก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรเลยนะฮะ สำหรับคนที่ไม่เป็นนี่ผมทำคลิป เอ่อ แจกแฟนๆนะครับ ว่ารายการนี้มัน ก็ไม่ดังอะไรมากมายนะ อ่า กดเซฟเข้าไปเลยนะ อ่า อย่างนี้นะฮะ แล้วก็เปิดรันเซิร์ฟขึ้นมานะครับ อีกครั้งหนึ่ง อ่า เข้าใจกันแล้วใช่ไหมฮะ เสร็จแล้วเข้า Minecraft นะ อ่า เอา Minecraft เลย รอสักพักนะฮะ อ๋อ นี่ หลังจากที่รอนะ เออ <coughs> เอาอะไรเนี่ย อธิบายเกี่ยวกับฮามาชิก่อน นี่นะฮามาชิ เวลาโหลดเสร็จแล้วใช่ไหมฮะ เออมันจะมีตัวนี้นะเขียนว่าอะไรอ่ะ เออกดเข้าไปละเนี่ย มันจะมีจอยนะฮะกับสร้างห้องของเราเองนี่คือสร้างห้องของเราเองนะฮะถ้าเราสร้างนะฮะนี่ฮะ สมมุติเราสร้างห้องชื่อ Minecraft นะอ่าฮะมีคนบอกไม่ใช่มีคนบอกเฮ้ยทำไมไอ้นี่มันได้แต่ Minecraft วะมันก็ไม่มีอะไรมายกย่องเป็นตัวอย่างนะ Minecraft อ่านี่ฮะ หนึ่งสองสามอะไรก็ได้นะฮะเป็น password นะไอเหมือนกันเลยนะครับผม นี่เลยเนี่ยเนี่ยก็กดนี่เลยนะนี่นี่นี่ถ้าเกิดไม่ได้ก็เปลี่ยนนะ เป็นอะไรดี Z A Z A หนึ่งหนึ่งสองสาม นี่ไม่ได้อีกแหละเวรกรรมเอาเป็นชื่ออื่นดีกว่า เอ่อ X Z A หนึ่งห้าแปดเก้า อ่านี่นะครับก็จะได้ห้องอย่างนี้ขึ้นมานะถ้าเกิดจะให้เพื่อนมาจอยนะฮะให้กดตัวข้างล่างนะพิมพ์ว่าพิมพ์ ไอ ดี หรือ password ที่เราได้มา X X Z A เนี่ยหนึ่งห้าแปดเก้า ข้างล่างก็เป็น pass ของเราหนึ่งสองสามจดจอยเข้ามานี่มันเป็นธรรมชินผมเองมันก็เลยไม่ได้นะครับอ๋อลบก่อนลบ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  delete ออกไปเลยนะครับ อ่าเสร็จแล้วเราก็ลอง เข้าไหมครับดูของเรานะ <coughs> นี่นะครับอ่าอย่างแรกมันตอนแรกนะฮะมันยังไม่มีตัวนี้เลยอ่าให้เรากดทำการ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวทำให้ดูใหม่เลยดีกว่ามั้ย อะไรเสียงอะไรเนี่ย อะไรไม่ไม่ต้องสนใจมันนะ อันนี้อะไรก็ไม่รู้ของใครลบไปก่อน อ่า ให้กดตรงนี้นะครับ อืมผมจำเพียงมาชี้ไม่ได้นะ ขอเปิดนี้ขึ้นมาก่อน ข้างบนนี้ฮะตั้งชื่ออะไรก็ได้นะผมตั้งชื่อเป็นชื่อผมดีกว่า นี่ Z A Z A นะครับ Minecraft of Sasa นะฮะ เออข้างล่างเป็น ไอ พี มาชี้เราเนาะนะถ้าเพื่อนจะจอยก็ให้ทำตามเราเนี่ยแหละฮะสมมติจอยมาชี้เสร็จแล้วแล้วก็ให้ ไอ พี ข้างล่างของเพื่อนไปให้มาจอยข้างล่างอย่างนี้นะข้างบนถ้ามันเขียนอะไรก็ได้นะครับผมอ่าอธิบายเท่านี้ก็จะเข้าใจกันแล้วนะฮะ อ่า นี่ฮะจอดอดตรงกลางฮะ เสร็จเรียบร้อยแล้วไปดูเซิร์ฟมันเข้าได้หรือไม่ อ๋ออยู่ข้างล่างเนี่ย เนี่ยเข้าได้นะครับ โอ้โหง่ายง่ายนิดเดียวฮะง่ายชะมัดเลยนะฮะ โอ้โหเนี่ยเมื่อแผงโลกใหม่ของเรานะมีแกะด้วยนะครับผม นี่โอ้โหแหลกแหลก ไอ้ที่แหลกอย่างนี้ก็คือว่าเออเปิดอะไรไว้หลายอย่างด้วยนะฮะ <coughs> ตามจริงคอมผมไม่แหลกหรอกนะฮะ อ่านะครับผมมันก็ได้โลกของเรามาแล้วนะ ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะก็ สวัสดีครับ
Forget Eyes, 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 eyes. 'Cause baby tonight, the creeper's trying to steal all our stuff again. 'Cause baby tonight, you grab your pick, shovel, and bolt again, bolt again. And run, run until it's done, done.